เอาละครับ กลับมาต่อกันใน EP ที่ 3 นะครับ กับเกม No Man's Sky นะครับ ยังคงอยู่ใน Expedition Mode ครับ โดยที่ใน EP นี้นะครับเป็นเฟสที่ 3 กันแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นขอขึ้นยานก่อนละกันนะครับ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันมีสารกัมมันตรังสีครับ ตรงนี้ทบทวนนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยเดินทางมาถึงระบบดวงดาวที่เป็นจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบ จุดที่ 3 หรือจุดตกปลาจุดที่ 3 แล้วนะครับ เพื่อความสะดวกในการถ่ายคลิป จริงๆอ่ะผมเล่นต่อจากใน EP แล้วเลยแหละ ก็คือออกไปทำการอัดคลิปเสร็จปุ๊บก็ทำการตัดคลิปแล้วก็มาทำการเล่นต่อเองนั่นเองนะครับอ่ะมาดูภารกิจกันก่อนครับในเฟสนี้นะครับ ในเฟสนี้เนี่ยภารกิจแรกนะครับคือตรงไปยังจุดเรียกว่าตกปลานะครับจุดที่ 3 ครับ เราก็ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการตกให้ได้ตัวข้อความ message นะครับของ Angle นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่รู้ครับว่าในเรื่องเนี่ยน่าผมคิดว่าเล่นไปถึงตรงนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันน่าจะมาจากตัวจดหมายนี่แหละ เราจะต้องทำการอ่านจดหมายให้ได้ครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไปยังไงกันต่อนะครับว่า Angle เป็นยังไงบ้าง หรือว่าพ้นพบหรือยังหรือต้องเจออะไรอีกนะครับ ประมาณนี้ต่อไปครับให้เราเนี่ยดำน้ำลึกนะครับอยู่ที่ 50U นะครับ ตรงนี้คิดว่าไม่น่ายากครับ ผมน่าจะมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับในการทำภารกิจนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามแล้วกันนะครับ ต่อไปให้เราเนี่ยทำการสร้างฐานนะครับที่อยู่ใต้น้ำเดี๋ยวก่อนนะอ๋อโอเค ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็นพวกบลูปินของฐานที่เป็นใต้น้ำนะครับ พวกสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยแหละ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าภารกิจนี้ให้เราทำการสร้างฐาน โอเค ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องไปทำการซื้อบลูปินเองนะครับ ก็เท่ากับว่าเราจำเป็นจะต้องทำ quest ภารกิจนี้ก่อนเพื่อให้ได้บลูปินนะครับ มาทำการสร้างฐานในภารกิจนี้นั่นเองนะครับ ภารกิจต่อไปครับคือให้เราจับปลา 13 ตัวจากตัว กับดักอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวก่อนนะเรายังไม่มีบูปินใช่ไหมอ่ะโอเค ตรงนี้ได้บูปินนะครับ เป็นบูปินของตัวกับดักในการจับปลาแบบอัตโนมัตินั่นเองโอเค เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราควรจะต้องทำเรียงไปเลยนะครับ อันนี้จับปลาทั้งหมด 13 ตัวครับ ก็เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับแท็บเกี่ยวกับกับดักนะครับในการจับปลาอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันหลังจากที่ถึง quest ภารกิจนี้แล้วนะครับ แล้วก็ภารกิจต่อไปคือให้เราทำการจับสัตว์น้ำลึกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวพันกับ quest นี้หรือเปล่าที่เราจะต้องทำการสร้างตัวฐานที่อยู่ใต้ทะเลลึกเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ให้เราทำการจับสัตว์น้ำครับ หรือจับปลาเนี่ยในดาวเคราะห์ที่มีความหนาวเย็นทั้งหมด 5 ตัวโดยที่จะต้องเป็นแบบ uncommon ด้วยนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับปลาที่เราจะต้องจับได้เนี่ยคือจะต้องเป็นปลาที่หาได้เฉพาะในดาวเคราะห์ที่มีอากาศหนาวเย็นหรือเป็นน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นปลาที่หาได้ทั่วๆไปในดาวเคราะห์ดวงอื่นด้วยก็จะไม่นับนั่นเองนะครับเราก็ตรงนี้จะต้องเป็น uncommon อย่างเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะเริ่มภารกิจผมขอดูนิดนึงว่าในระบบดวงดาวตรงนี้เนี่ยเรามีดาวเคราะห์ที่มีความหนาวเย็นหรือเปล่านะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องทำการกระโดดข้ามไปอีกโอเค มีตรงนี้นะครับที่เป็น Frozen Planet ครับ ก็คือดาวเคราะห์ที่มีความหนาวเย็นครับ เราก็ ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ Frozen Planet ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถทำภารกิจในเฟสนี้เนี่ยน่าจะจบภายในระบบดวงดาวดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ต้องกระโดดไปไหนนะครับอ่ะมาก่อนอื่นเลยนะครับ เราลงจากยานได้ไหมเราจะไปที่จุดเป้าหมายในการตกปลาจุดที่ 3 ก่อนเลยนะครับ ขอ pin ภารกิจไปโอเค ภารกิจไปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไป go fishing จุดที่ 3 ครับ ผมจำได้ว่าเรากระโดดมาแต่ไม่น่าจะใช่ดาวเคราะห์ดวงนี้โอเค น่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับฟืบ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันไกลหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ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 โอเคโอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นดาวเคราะห์สีฟ้าฟ้ามีความเป็นไปได้สูงที่มันจะหนาวเย็น โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับ เพื่อที่จะดูว่าโอเค จริงด้วยครับ เนื่องมาจากว่าดาวเคราะห์ดวงที่ว่านี้ที่เป็นจุดในการตกปลาจุดที่3ครับมันเป็นดาวเคราะห์ประเภท Frozen ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราไปตรงนี้เราทำ quest ภารกิจต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเติมตัว Pulse Engine สักนิดนึงรู้สึกว่ากำลังจะหมดครับเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใครตามมาถึงตรงนี้นะครับให้เราไปยังจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบจุดที่ 3 หรือจุดตกปลาจุดที่ 3 ใดๆก็แล้วแต่ครับไปถึงเนี่ยเราทำ quest ได้หลายๆ quest เลยเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานนะครับว่าหน้างานเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดตกปลาเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันต้องอยู่ใกล้กับตัวแหล่งน้ำอยู่แล้วแหละเราก็น่าจะต้องทำการตกโอ้มาถึงตอนกลางคืนด้วยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อมันจะไม่ตกครับเหมือนว่าแถวนี้โอ้โหกำลังจะบอกว่าแถวนี้ ฐานของผู้เล่นคนอื่นเยอะมากครับ สร้างล้อมรอบเลย เพราะฉะนั้นภารกิจที่เราต้องทำการสร้างฐานอาจจะต้องมีการขยับออกไปนิดนึงคือดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ย มีฐานของผู้เล่นคนอื่นเยอะมากครับคือฐานของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาจะ เรียกว่ารีนะครับหรือล้างเนี่ยประมาณสัก1ชั่วโมงถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับหรือไม่ก็1วันนี่แหละก็คือใครที่สมมติว่าสร้างฐานในระบบExpedition Mode นะครับนู่นโอ้ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่คือจุดที่มันชี้เนี่ยคือตรงนู้นแต่ว่าผมเห็นมันมีสิ่งก่อสร้างแล้วก็มีลูกตัว Communication Station นะครับวางไว้อยู่คิดว่าน่าจะเป็นตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะยานของเราเนี่ยมีจอดบนน้ำหรือเปล่าวะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีอยู่นะครับ ฟืบขอดูก่อนว่าตรงนี้ใช่หรือเปล่า ไอ Fishing Spot อ๋อ Frozen Fishing House อ๋อนี่ไงจอดบนน้ำนะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ใช่หรือเปล่าครับเหมือนจะใช่นะครับ ตัว quest ภารกิจด้านขวาล่างเนี่ยมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าสำเร็จเสร็จสิ้นครับ complete เรียบร้อยแล้วแต่ว่า มันไม่มีมันน่าจะ bug นิดนึงตรงที่ว่าไม่มีรูปโชว์ขึ้นมาตรงกลางหน้าจอ โอเคงั้นผมขอข้ามไปเลยครับมาดูของรางวัลกันเลยแล้วกันถ้างั้นเป็น Starship Inventory Slot นะครับก็คือช่องเก็บของของยาน Starship ครับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับที่ผมอธิบายไปใน EP แล้วเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยเราเก็บไว้ได้นะครับก็คือทำการกดออกเลยตรงนี้เราก็จะได้ไอเทมมาตัวหนึ่งครับโดยที่ไอเทมตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถไปทำการเพิ่มในตัว Space Station หรือตัว Terminal ของยาน Starship ได้นะครับก็จะเป็นการเรียกว่าไงสมมติว่าถ้าเราไม่ใช้ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปปั๊มได้นั่นเองก็จะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับตัวสีฟ้าครับตัวสีม่วงเนี่ยจะเป็น ช่องเก็บของของชุด Exosuit ครับส่วนตัวเนี้ยจะเป็นช่องเก็บของของยาน Starship นะครับ โอ้เพื่อนเรามาแล้วครับเพื่อนเรามาแล้วเดี๋ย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 วขอขึ้นยานก่อนขึ้นยานก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจต่อไปครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าภารกิจต่อไปเราทำอะไรได้บ้างนะครับภารกิจต่อไปคือตกปลาครับโอเคตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะตกปลาเอางี้ละกันเดี๋ยวผมว่าเราไปหาจุดสงบสงบนะครับในการตกปลาดีกว่าเอาดาวเคราะห์ตรงนี้แหละเราก็จะหาจุดที่มันไม่ค่อยมีฐานของผู้เล่นคนอื่นนะครับ ในการสร้างฐานด้วยเราจะได้ทำภารกิจทีเดียวหลายๆอันไปเลยนะครับวิธีการครับ เอายานขึ้นมาสักนิดนึงครับออกตรงนู้นว่างๆนะครับคาดว่าน่าจะไม่มีใครจับจองพื้นที่เราเน้นพื้นที่ว่างๆแล้วก็อยากจะได้แบบลึกๆด้วยใช่เพราะว่าเราต้องทำการ สร้างฐานในความลึกระดับหนึ่งนะครับส่วนไอ้ที่ว่าว่ายน้ำลึกๆเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันมีสูตรอยู่นิดนึงฝืบน่าจะเป็นแถวนู้นแถวนู้นแถวนู้น ปึ๊บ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 น่าจะพอโอ้ตื้นอยู่ตื้นอยู่ไม่เป็นไร ตื้นก็ตื้น ไปนิดนึงครับไปนิดนึงไปนิดนึง ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ลึกพอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวขอบินวนนิดนึง โอเคลึกหรือเปล่าไม่รู้เอาไม่ใช่นึกว่าเป็น monster นู่นตรงนู้นลึกตรงนู้นลึก ฟืบ โอเคประมาณนี้แล้วกัน หาด้วยความที่ว่าผมมาตอนกลางคืนด้วยมันเลยดูยากนิดนึงครับ ช่างมันลงไปเลยแล้วกันตรงนี้ด้วยความที่ว่าระบบยานของผมเนี่ยมันมีการจอดแบบบนผิวน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ครับทีเนี้ยเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ย ออกมาอยู่กลางทะเลเพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่มี sentinel นั่นเองไม่งั้นเนี่ย sentinel มันจะเรียกว่า spawn เรื่อยๆนะครับมาต่อไปครับเราก็จะทำการตกปลาครับเพื่อทำการหา พวกเกี่ยวกับจดหมายก็ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึง อันนี้ได้อะไรวะอ๋อเป็นการตก สัตว์น้ำในทะเลลึกไม่จำเป็นต้องได้หรือเนี่ยแค่ทำการตกก็ได้เลย น่าจะใช่นะครับ อิงดิฟหรือว่าผมตกปลาหมึกมาได้อยู่แล้ว ฮึบโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเหมือนไม่คุ้นเลยภารกิจนี้ ฟืบได้เป็น กุ้งครับแบบแรไม่นับนะครับเดี๋ยวขอดูภารกิจนิดนึงภารกิจตัวนี้ครับคือการตกเหมือนจะตกปลาหมึกหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนปลาหมึกเนี่ยผมเคยได้มาแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการหย่อนเบ็ดลงไปในน้ำทะเลลึกซึ่งผมมาทำเรียบร้อยแล้วแปลว่าแถวเนี้ยมันคือน้ำทะเลลึกครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่ได้ในภารกิจนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับ ของรางวัลที่ได้ครับก็จะเป็นตัวโอเคดีเลยครับเป็นตัว buff ต่างๆนะครับทำการติดตั้งเลยเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในอากาศหนาวเย็น เดี๋ยวผมขอเลี่ยงสักนิดนึงละกันตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ฟึบ เป็นตัวเครื่องป้องกันครับโอเค เอาไว้ตรงนี้ประมาณนี้ไปต่อแล้วก็ภารกิจต่อไปครับยังคงเป็นภารกิจนี้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมดูภารกิจอื่นๆไปแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราทำเนี่ยมันจะได้ภารกิจหลายอันอยู่นะครับก็น่าจะเป็นอันนี้แหละที่พอจะทำได้นะครับเป็นการตก uncommon แต่ว่าการที่เราจะตกตัว จดหมายขึ้นมาเนี่ยผมแนะนำว่าคือสังเกตนะครับว่าตัว ที่ตกปลาหรือเบ็ดตกปลาของผมเนี่ยมันใส่ตัวเหยื่อไว้อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำว่าเอาออกก่อนก็ได้ครับเพราะว่าการใส่พวกเหยื่อพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราตกได้ของ rare ขึ้นนะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าเราได้ของ rare แต่ว่าจดหมายเนี่ยมันเป็นถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นตัว common นะครับก็คือเราจะต้องเอาพวกเหยื่อออกก่อนถ้าเราอยากจะได้ตัวจดหมายหรือขวดที่ใส่จดหมายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไหมถ้ามันนานเกินเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ทำการตัดไปเลยนะครับแต่ว่า EP นะผมจำได้ว่าเราตัดไปแป๊บเดียวเราได้เลยนะครับก็คิดว่ามันไม่น่าจะนาน ปึ๊บได้ไหมเอ้ยทำไมอันนี้ดึงยากอันนี้เป็น common ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ทำการตกไปสักครู่แล้วก็ตัดตรงนี้ไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวรอได้ขวดมาเราค่อยมาดูข้อความในจดหมายกันว่าในเรื่องต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับแม่ ต้องบอกว่าเบ็ดรอบต่อไปก็ได้เลยนะครับก็มาเหมือนเดิมครับเรามาดูข้อความกันดีกว่าครับว่าข้อความรอบนี้มันจะเป็นอะไรนะครับทำการแกะขวดออกมาครับอ่านจดหมายเลยนะครับจดหมายเดี๋ยวผมขอย้ายมานิดนึงพอดีว่ามันอยู่ใกล้กับตรงนี้แล้วมันมองไม่ค่อยเห็นครับเขาบอกว่า ข้อความนะครับฉันเห็นมาในความฝันของฉันเมื่อคืนนี้เกตที่เหมือนกับไฟแล้วก็ดวงตาแห่งแสงดาวที่บริสุทธิ์มันร้องเพลงให้ฉันฟังเพลงแห่งความหวังแล้วก็ความปรารถนา มันต้องการให้ฉันเนี่ยตามหามันฉันรู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้วฉันเข้าใกล้มันแล้วแน่ๆเลยฉันเข้าใกล้มันมากแล้วไกลแล้วไกลแล้วโอเคเราก็ได้พิกัดมาด้วยนะครับซึ่งสรุปว่ายังหาไม่เจอนั่นเองนะครับทีนี้ภารกิจต่อไปคือเดี๋ยวมาดูของรางวัลก่อนละกันของรางวัลที่เราจะได้ครับคือเป็นบลูพินนะครับของตัวแท็บนะครับตรงนี้เนี่ยต้องใช้แผ่นเหล็ก3แล้วก็ไอออนแบตเตอรี่ครับมาเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับในการ จับสัตว์น้ำหรือพวกปลาต่างๆโดยการใช้กับดักตัวนี้นะครับก็จะมาทำการ craft นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กใช้3ซึ่งในดาวเคราะห์1ดวงนะครับเราจะสามารถวางตัว trap เนี่ยได้ทั้งหมด3ชิ้นนะครับก็ตรงนี้ผมจะวางทั้งหมด6ชิ้นละกันก็6ชิ้น6 38นะครับตรงนี้ใช้แผ่นเหล็กอันละ3 6ชิ้น6 38แล้วก็ iron battery ครับอีก6อันปึ๊บโอเคหลักการครับเราก็ทำการวางเลยโดยที่ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างฐานนะครับเราสามารถวางตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ฐานเราแต่ว่าเงื่อนไขคือจะต้องไม่ใช่ฐานของผู้เล่นคนอื่นหรือในบริเวณฐานของผู้เล่นคนอื่นนะครับหรือฐานของผู้เล่นที่ฐานที่โดนจับจองแล้วนั่นเองนะครับโอเคก็มาเดี๋ยวผมจะลงไปดูครับตรงนี้นะครับ1กับดัก1อันเนี่ยมันจะสามารถจับสัตว์ได้ทั้งหมดนะครับ4ช่องโดยที่ใน1ช่องเนี่ยมันจะคือ1ลูปครับก็คือไม่ใช่ต้องบอกว่า1รอบของมันเนี่ยคือมีทั้งหมด4ช่องใน1รอบนะครับใน1ช่องเนี่ยจะสามารถจับได้ประมาณสัก3หรือ6ตัวนะครับโดยประมาณซึ่งใน1รอบเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะใช้เดี๋ยวมันน่าจะมีเวลาบอกอยู่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ตรงนี้มันน่าจะมีเวลาบอกอยู่นิดนึงใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับในการ ในการเรียกว่าดักจับสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงเนี้ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเราควรจะไปสร้างสัก 2 ดาวเคราะห์ครับ ก็คือวางไปทั้งหมด 6 อันเนี่ย1อันมันได้ 4 3 อันเนี่ยมันได้แค่ 12 ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า quest ภารกิจของเราเนี่ยต้องการ 13 ตัวครับ คือเราจะต้องทำอย่างเงี้ย2รอบหรือทำการวางเงี้ยสัก 2 ดาวเคราะห์ครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมวางไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปอีกดาวเคราะห์หนึ่งแล้วกันเราค่อยกลับมาครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ quest ภารกิจอื่นไปก่อนนะครับ มาดูภารกิจเกี่ยวกับการดำน้ำลึกครับมา 50 เมตรครับ หรือ 50 U นั่นเอง วิธีการครับง่ายๆเลย เราตอนนี้เราอยู่น้ำลึกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลืมไป ลืมปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราเอาของรางวัลมาหรือยังวะเอามาแล้วใช่ไหมครับ เราได้เป็นถังออกซิเจนบ้างหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีใช่ไหมถังออกซิเจน ถังออกซิเจนไม่มีนะครับโอเค ไม่เป็นไรมี1ถังก็ได้ครับ เราว่ายน้ำลงไปก่อนครับว่าเราได้ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อเรา pin ภารกิจไป ที่เราต้องการจะใช้อาจจะทำเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสครับ เราทำการเปลี่ยนปืนครับไปเป็นปืนการขุดนะครับ แล้วก็ขุดลงไปเลยฟืบ นิดเดียวครับ 50 แล้วนะครับ คือตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตามหาพื้นที่ลึกเลยครับ เราขุดเองได้เลยนะครับ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็ภารกิจต่อไปเราจะต้องทำการรับของรางวัลแล้วก็สร้างฐานใช่ไหมทำต่อเลยครับไม่ต้องบินขึ้น ปึ๊บโอเคได้อุปกรณ์ต่างๆมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ เขาบอกไหมว่าต้องสร้างอะไรบ้างนะครับโอเค อย่างแรกเลยเราต้องทำการสร้าง base คอมพิวเตอร์ก่อนครับ เพื่อทำการจับจองพื้นที่ตรงนี้ของเรานะครับแล้วก็ทำการเคลมฝืบ claim base ก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถสร้างฐานของเราได้นะครับ ใต้น้ำได้ ผมจะสร้างเรียกว่าไม่ได้เน้นความสวยงามนะครับ เอาแค่จบ quest ภารกิจพอ เพราะว่าตรงนี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะได้ใช้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือ ตัว save เนี่ยผมไม่ได้เล่นต่อแน่ๆนะครับ มาเรียบร้อยครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะมี quest ภารกิจบอกนะครับว่าเราจะต้องทำการสร้างอะไรบ้างนะครับ มี Deeper Chamber นะครับ ก็คือห้องตัวนี้อ๋อ Deep Water นะครับ Chamber ก็สร้างไปเลย1อันนะครับ ต่อไป อะไรวะเป็นประตูครับ เราก็เป็นเขาเรียกว่านะ ตัวรูที่ลงที่พื้นนะครับเอาสร้างประตูก่อนละกัน ประตูตรงนี้ หลังจากนั้นเราเข้าประตูไปครับปั๊บในนี้เราสามารถหายใจได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือตัว พื้นนะครับที่มันดำลงไปด้านล่างปุ๊บ สร้างไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้ตัว Living Pearl ใช่ไหม Living Pearl 2 อันครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปเก็บตัว Living Pearl ครับ วิธีการเก็บง่ายๆครับ ผมน่าจะอธิบายไปแล้วนะครับใน EP ที่แล้วก็คือให้เราทำการหาอย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย มันจะเป็นรูปตัวไข่มุกนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมไปหาไปเก็บมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำการสร้างต่อนะครับ เอาละครับ มาเรียบร้อยครับ ก็ทำการสร้างตัว Moon Pool ตัวนี้เลยนะครับปึ๊บเรียบร้อย การสร้างฐานเรียบร้อยครับ อาจจะบังนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในเมนูในการสร้างฐานนะครับ โอเค กดไม่ได้ด้วย เรียบร้อยครับทำไมมันสว่างสว่างวะ แล้วก็ต่อไปครับมาดูของรางวัลกันนะครับในของรางวัลนี้เราจะได้เป็นอ๋อนี่ไงเป็นออกซิเจนนะครับผมก็ว่าอยู่ทำไมออกซิเจนมันมีน้อยจังมันได้เป็นของรางวัลใน EP นี้ในภารกิจนี้นั่นเองนะครับ ทำการติดตั้งเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับออกซิเจนในการดำน้ำได้อีก2ถัง ฝืบจะได้ดำน้ำได้แบบยาวๆครับปั๊บแล้วก็ตัวนี้เป็นเกราะป้องกันเรายังไม่มีเลยนะครับไม่เป็นไรเราติดตั้งตัวนี้ไปก่อน ที่เหลือก็ ฟึบทำการตกปลาที่อยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้แหละที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับเป็นแบบ uncommon ทั้งหมด5ตัวครับเราก็เดี๋ยวเราจะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวผมตกปลาก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปทำการวางตัวแท็บนะครับอีกดาวเคราะห์ดวงหนึ่งแล้วกันผมคิดว่าเดี๋ยวจะไปดาวเคราะห์ดวงเดิมแล้วแหละที่มันสวยๆนะครับโอเคตรงนี้เราจะขึ้นไปด้านบน เพื่อทำการตกปลานะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำการใส่เบ็ดนิดนึงดีกว่าเพราะว่าจะได้ตัวที่มันเป็น uncommon เร็วๆนะครับก็เบ็ดเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรมากครับเอาตัวที่มัน craft ง่ายสุดแล้วกัน เพราะว่าไอ้ลูกกลมๆก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะแพงนิดนึงครับมันค่อนข้างจะ craft ยากผมเอาเป็นเน้นตัวที่มันเป็นเนื้อ มีหรือเปล่าวะอันนี้หนอนครับหนอนโอเคเป็นหนอนเนี่ยครับเดี๋ยวเอาเพิ่มสักนิดนึงแล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับเราก็เอาไปใส่ไว้ในตัวเบ็ดอ้าวใส่ไม่ได้ต้องเข้าตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็เป็นตัวนี้ครับปั๊บแล้วก็หลังจากนี้นะครับต้องพินตัวนี้ไปทั้งหมด5ชนิดหรือ5ตัวนะครับก็จะทำการตกไปเลยตรงนี้เราได้แน่ๆนะครับอากาศหนาวเย็นนะครับแล้วก็สำคัญคือขอให้ได้แค่ตัว uncommon ก็เพียงพอครับไม่แน่ใจว่า ดาวเคราะห์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่เดี๋ยวผมขอลองตกสักตัวนึงก่อนว่ามันจะได้ตัว uncommon หรือเปล่านะครับยังไม่เห็นเหมือนกันว่าดาวเคราะห์ตรงนี้ไอ้ที่มันเป็นหนาวเย็นเนี่ยมันเป็นนี่ไงเจอ <laughs> กำลังจะบอกเลยไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะเป็นยังไงครับมันจะเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับอันนี้เป็น uncom นะครับเป็นตัว isopod จริงๆมันเหมือนกุ้งนะมันกุ้งแช่เย็นเลยประมาณเนี้ยโอเคก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวตรงนี้ผมตกน่าจะอีกสัก4ตัวนะครับโอเคตรงนี้เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวตัดกลับมาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับพอดีว่าพายุเข้าพอดีครับแล้วก็พอพายุเข้าเนี่ยกลายเป็นว่าตกปลาแบบ uncommon นะครับได้แบบง่ายๆเลยคือเป็น uncommon ที่แบบเป็นพวกปลา frozen อะไรประมาณเนี้ยได้ง่ายมากๆนะครับอ่ะมาเราไปดูของรางวัลกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลืออีกแค่ภารกิจเดียวเท่านั้นของรางวัลเนี่ยจะเป็นตัวโมดูลในการอัปเกรดครับในการป้องกันนะครับอากาศที่ร้อนนั่นเองนะครับโอเคมาเรามาทำการติดตั้งกันก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะไปทำการวางตัวแท็บนะครับที่อีกดาวเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีเวลาบอกอยู่ว่าอีก47นาทีครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปจากดาวเคราะห์ดวงนี้ซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้ ด้วยความที่ อย่างดีครับที่ตัวแท็บปลาที่เราวางเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกครับแม้ว่าเราจะอยู่คนละดาวเคราะห์ก็ตามครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าเราจะหาดาวเคราะห์สักดวงหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ผมว่าเอาที่มัน ดาวเคราะห์ดวงเดิมได้หรือเปล่าวะที่เมื่อกี้เราพุ่งมานะครับน่าจะได้อยู่นี่ไงผมจำชื่อได้ครับเป็นชื่อร้านตัว <laughs> ร้านขายเบ็ดตกปลานะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ กลับไปยังจุดเดิมนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขคือเราจะต้องทำการวางตัวแถบหรือเบ็ดตกปลาตัวแถบในการจับปลาเนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ทับซ้อนของพื้นที่คนอื่นนะครับนั่นหมายความว่าผมอาจจะไปแวะตรงนั้นแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงจอดครับอาจจะหาพื้นที่ที่แบบโล่งๆว่างๆนิดนึงแล้วก็ทำการวางแถบครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อวางแถบไปแล้วนะครับเราอาจจะต้องมีการรอเวลานะครับประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาทำการเก็บอีกทีนึงนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการวางก่อนโดยที่ร้านเนี่ยมันน่าจะอยู่ทางด้านขวาหรือเปล่าไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเนี่ยเราลงไปเราไม่สามารถไปวางตรงร้านได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอหาพื้นที่ว่างๆแล้วก็ทำการวางกลางน้ำนี่แหละไม่ต้องซีเรียสครับคือจริงๆอ่ะผมแค่คิดว่ายังไงก็ได้เอาเป็นดาวเคราะห์ดวงไหนก็ได้ที่มันมีน้ำแล้วก็ ไปมาสะดวกนะครับเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้กับ เดี๋ยวอะไรอ่ะ โดน Sentinel อีกโอ้ ไม่น่าจะมีของผิดกฎหมายนะ โอเค landing แล้วช่างมัน แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะทำการวางอีก3อันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมองไปที่จุดเดิมแล้วกันจุดเดิมเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนู้นสังเกตนะครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นฐานของเราแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสีฟ้าๆครับนั่นคือสัญลักษณ์ที่เราทำการวางตัวแท็บในการจับปลาอยู่นะครับก็ตรงนี้เหมือนเดิมเลย น่าจะไม่ทับใช่ไหมโอเคไม่ทับนะครับก็วางไปเลย3อันครับปึ๊บ โอเคแล้วก็ตรงนี้รอเวลาครับประมาณสักครึ่งชั่วโมง ตรงนี้ขาดแผ่นเหล็ก1อันจริงๆ2อันก็ได้ครับแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็วางละเราวางให้มันครบๆไปเลยแผ่นเหล็ก1อันนะครับปั๊บ แล้วก็ เมื่อกี้ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมเราถึงคราฟไม่พอวะ ปั๊บโอเค3อันครบนะครับที่เหลือเนี่ยเท่ากับว่าทบทวนกันอีกนะฮะสักนิดหนึ่งนะครับเท่ากับว่าตรงเนี้ยมันได้ผมตีให้เป็นช่องละ1ตัวละกันเพราะว่าผมขี้เกียจรอนานครับช่องละ1ตัวนะครับเท่ากับ1ทุ่นเนี่ยได้4ตัวแล้วก็ทั้งหมด3ทุ่นเนี่ยได้12ตัวเพราะฉะนั้น ดาวเคราะห์ละ12ตัวก็ครบนะครับก็เกินแหละแต่ว่าถ้าวางแค่ดาวเคราะห์ลูกเดียวมันไม่ครบครับ <laughs> มันได้แค่12ตัวมันขาดตัวหนึ่งก็ตรงนี้ผมว่าเขาน่าจะตั้งใจแหละอ่ะตรงนี้เดี๋ยวกลับมากันอีกทีนึงครับรอเวลากันสักครู่รู้สึกตรงนี้เนี่ยมันมีเรียกว่าอะไรนะมันมีเวลาบอกด้วยอีกประมาณสัก45นาทีนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาดูผลประกอบการแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวตัดกลับมาชมกันอีกทีนึงนะครับ เอาละครับมาในที่สุดก็ได้เวลาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย quest ภารกิจมันไม่มีเวลานับแล้วนะครับ quest ภารกิจเนี่ยเขา อัปเดตแล้วว่าให้เราไปทำการจับปลาจากตัวกับดักจับปลานะครับมาตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนดาวเคราะห์บนโอ้จมเลย เหมือนมันจะเริ่มมีคลื่นอยู่บนดาวเคราะห์ดวงเดิมนะครับที่มีสารปนเปื้อนหรือกัมมันตรังสีครับสังเกตนะครับว่าเนี่ยครับคือใน1อันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4ช่องครับแล้วก็ในแต่ละช่องเนี่ยมันจะสามารถจับปลาได้แบบต่างๆนะครับโดยที่ตรงนี้นะครับจุดสังเกตเนี่ยคือ แบบที่เป็น common fish นะครับหรือตัวที่เป็นแบบประเทศที่แบบทั่วไปเนี่ยก็1/20ครับส่วนที่เป็น uncommon เนี่ย1/6ครับผมก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะ stack ได้หรือเปล่าคือหมายความว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสามารถจับปลาได้เพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้ครับแต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ลอง test หรือทดสอบดูนะครับคือผมขี้เกียจรอประมาณนี้ครับตอนนี้เนี่ยรอไปก็น่าจะประมาณชั่วโมงนึงละโอเคโอ้ได้ปลาฉลามด้วยเนี่ย ได้มาอันที่2ครับ8ตัวนะครับเราก็อันสุดท้าย ตรงนี้จะได้อีก4ตัวโอเคตรงเนี้ยมันจะได้แค่12ตัวนะครับซึ่ง quest ภารกิจเนี่ยเราจะต้องให้ได้ทั้งหมด13ตัวตรงนี้นะครับคือเราจะต้องทำการรออีก1ชั่วโมงครับถ้าสมมติว่าเกิดเราไม่ได้วางหรือว่าวางเพียงแค่3อันนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมวางเพิ่มไปแล้วนะครับก็ท่านจำกันได้นะครับก่อนที่จะตัดไปฟืบ อีกชุดหนึ่งจะอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงเดิมครับจะเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นหนาวเย็นนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆขึ้นไปละกันมันอยู่ด้านบนโอเคตรงนู้นนะครับฟืบอันนี้เดี๋ยวขอออกจากดาวเคราะห์ตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดเรารอสัก2ชั่วโมงกลับมาเนี่ยมันจะได้ปลาที่มากกว่า12ตัวหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ผมยังไม่ได้ลอง test ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีเวลานะครับสามารถลอง test ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเร่งครับเร่งรีบก็เลยทำการใช้วิธีในการวางตัวกับดักปลาเนี่ย2ดาวเคราะห์นะครับมันก็เลยทำให้เราทำ quest ภารกิจนี้อย่างครบใน1ชั่วโมงนั่นเองเพราะว่าสังเกตนะครับว่าตอนนี้เวลามานับถอยหลัง1ชั่วโมงคือมันตั้งใหม่ละใน1รอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็เลยคิดว่าโอเคผมด้วยความอยากจะประหยัดเวลาก็เลยทำการวาง2ดาวเคราะห์ไปเลยนะครับก็เก็บ2ดาวเนี่ยยังไงก็ครบนะครับยังไงก็เกินเพราะว่าขาดแค่ตัวหนึ่งผมว่าตัวผู้พัฒนาเขาตั้งใจแหละว่าให้มันแบบเรียกว่า2รอบหน่อยหรือว่าไม่ต้องรีบจริงๆตรงนี้ตัว quest ภารกิจเนี่ยมันขึ้นบอกนะครับว่าให้เราไปหาทำภารกิจอย่างอื่นก่อนครับหรือว่าจะไปสำรวจอย่างอื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาจับปลาตรงนี้อีกรอบนึงอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมขี้เกียจครับเอาเป็น phase เป็น phase ไปในแต่ละ EP เนี่ยน่าจะดีกว่าแต่ถ้าสมมติว่าตรงนี้ใครไม่รีบนะครับเราก็อยากจะประหยัดของเนี่ยก็วางไปแค่ชุดเดียวก็พอครับ3อันแล้วก็ไปทำ quest ภารกิจอื่นต่อก็ได้ครับหรือจะตกปลาตรงนี้ต่อก็ได้เพราะว่ารู้สึกผมไปแอบส่องมามันมี quest ภารกิจตกปลาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใน phase ต่อๆไปเนี่ยก็เดี๋ยวที่เหลือรายละเอียด <laughs> เดี๋ยวค่อยไปรอดูใน EP ต่อๆไปก็แล้วกันนะครับโอเคตรงนี้อีก3อันจอดสวยๆจอดสวยๆ ฟ้า ปึ้ง ผม ลืมนึกไปว่า อ๋อแต่ระบบคงไม่ลบฐานเราทิ้งหรอกคือระบบเนี่ยจะลบฐานของผู้เล่นคนอื่นจริงแต่ว่าเขาแบบไม่ได้ลบคือลบแค่ออกจากระบบนะครับแต่ว่าเจ้าของฐานเนี่ยยังไงก็น่าจะเห็นอยู่ เดี๋ยวก่อนนะผมเอา อ๋ออยู่นี่ว่าหาไม่เจอ ได้เป็นโอ้ได้เป็น rare ด้วยนะครับ1ตัว rare เนี่ยจะเก็บได้แค่ตัวเดียวนะครับส่วน common 20 uncom 6ตัวนะครับโอเคโอ้ได้ rare ด้วยได้ rare ด้วย ปึ๊บปึ๊บแต่ว่ามันมีโอกาสได้ rare ด้วยรู้สึกว่าสูงกว่า rare มันจะเป็น Legendary ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ quest ภารกิจนี้เดี๋ยวผมขอเก็บทั้งหมดเลยแล้วกันเผื่อมันจะได้นี่ไง Legendary ใช่ครับโอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะนับ quest ภารกิจไหมเพราะว่าผมแอบส่องมาว่ามันมี quest ที่จับ สัตว์น้ำที่เป็น Legendary ด้วยนะครับ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้สงสัยต้องตกเองไม่เป็นไรครับช่างมันอันสุดท้ายปึ๊บ อันนี้เก็บแล้วนี่นะงั้นอันนี้ ปึ๊บ อันนี้ได้เป็นแค่ uncom โอ้ได้ uncom 3แล้วก็ rare 1นะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอขึ้น ไปบนยานแล้วกันเพราะว่า วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาดูของรางวัลกันนะครับเดี๋ยวผมขอส่องนิดนึงโอเคน่าจะไม่ได้นะครับตัว Legendary คือเราจะต้องทำการตกเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตามนี้นะครับ quest ภารกิจนี้จับปลา13ตัวเนี่ยเรียบร้อยนะครับสำหรับปลา13ตัวที่ใช้วิธีในการจับแบบใช้กับดักนะครับก็มาดูของรางวัลกันครับ ของรางวัลจะได้เป็น blueprint เขาเรียกว่าเทคโนโลยีในการอัปเกรดตัวเรานะครับโอเคได้ movement ด้วยนะครับเทคโนโลยีในการอัปเกรดต่างๆติดตั้งเลยติดตั้งเลย ก็จะเป็นตรงตรงนี้แล้วกันปึ๊บ เราก็โอ้ได้หลายอันเนี่ย แล้วก็ลงมาตรงนี้ปึ๊บตรงนี้เป็น อันนี้เหมือนกันครับก็ โอเคไม่เกินนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นตัว Advanced Jump ก็คือมันจะเป็นอีกประเภทหนึ่งครับแม้ว่าภาพจะเหมือนกันก็ตามครับเป็นภาพ S 0เหมือนกันก็ตามแต่ว่ามันจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับมันจะไม่ถูกนับรวมกับพวก Class S พวกนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูของรางวัลสำหรับเฟสที่3กันนะครับของรางวัลในเฟสที่3นะครับก็จะเป็นชุดแต่งตัวนะครับเหมือนกับ combo ในชุดที่2เลยในเฟสที่2เลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหมวกกับตัวเกราะนะครับก็จะเป็นตัวชุดดำน้ำแหละง่ายๆละกันนะครับก่อนหน้านี้เราได้ตัวตีนกบกับตัวกางเกงไปแล้วนะครับโอเคตรงนี้เนี่ยสามารถไปใส่ได้เลยนะแต่ว่าผมยังไม่ใส่ให้ดูนะครับรอสรุปทีเดียวละกันหลังจากที่ได้ของรางวัลมาทั้งหมดนะครับก็ตามนี้เลยโอเคสำหรับใน EP นี้น่าจะจบครบครับถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับ quest ภารกิจคือด้วยความที่ว่ามันไม่ยากตรงที่ว่าอาจจะว่ายากมันก็คือตรงที่เราต้องไปนั่งเสียเวลาในการตกปลาอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกมตกปลาอยู่แล้วก็เลยคิดว่ามันเพลินนะครับมันชิลๆจะว่าชิลมันก็ไม่ชิลหรอกเพราะว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงที่เราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารกัมมันตรังสีเป็นดาวเคราะห์ร้อนหรือว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ที่มันเป็นแบบหนาวเย็นไม่เคยเจออะไรดีๆสักรอบเลยนะครับโอเคก็ยังไงก็แล้วแต่ฝากติดตามมาต่อด้วยกันแล้วกันสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ